และในคลิปวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาเล่น map Grow a Garden นั่นเองนะครับทุกคนดูสิผู้เล่นในเกมนี้นะครับทุกคนค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะทุกคนก็คือ สี่แสน กว่าคนแน่ เยอะมากเยอะมากแบบนี้ผมบอกเลย แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับทุกคนเคยเล่นแบบนี้บ้างนะ สามารถมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรานะครับทุกคนมาดูบ้านของผมดีกว่าว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับทุกคนไม่ใช่บ้านสิมันเป็นสวนใช่ปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะครับโอเคทุกคน let's go let's go กดเข้าไปเลยครับ และในคลิปวันนี้สนับสนุนโดยบิวปากรช็อปร้านบริการขายทุกอย่างใน map Roblox นะครับทุกคนและยังมีบริการเติม Robux แท้สะดวกปลอดภัยส่งไวแน่นอนนะครับทุกคนเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับอย่าลืมไปใช้บริการที่บิวปากรช็อปเลยเด้อ DeDeedSHOP ร้านบริการขายสินค้าใน map Blox Fruits All Star Anime Defender Anime Vanguard map Fisch และ map อื่นๆอีกมากมายนะครับทุกคนเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะ อย่าลืมไปใช้บริการด้วยล่ะ โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนผมมาอยู่ใน map Grow a Garden นั่นเองนะ ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะเล่น map นี้ไปแล้วแหละเนาะแต่ว่าผมก็เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณ สี่ถึงห้า วันหรืออาจจะเจ็ดวันก็ได้ทุกคนผมก็ไม่ได้นับเวลาทุกคนเวลาเล่นเนาะอ่าซึ่ง map นี้นะครับทุกคนโอ้โหผมค่อนข้างที่ ผมค่อนข้างที่จะติดระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มะม่วงเราติด โอ้ ฟ้าผ่าแล้วก็ด้านบนนี้คืออะไรอ่ะ แช่แข็งเหรอ โดนฟ้าผ่าด้วยไหมเนี่ย ไม่น่าโดนปะ อาจจะไม่โดนนะครับทุกคน อ่า แล้วก็ต้นพริกเราทุกคนดูสิโห น่าจะขายได้แพง ผมว่าแพงชัวร์ <laughs> แล้วก็องุ่นเรานะครับทุกคนเป็นช็อกโกแลตด้วยไม่รู้ว่าโดนฟ้าผ่าหรือเปล่า น่าจะยังไม่โดนฟ้าผ่านะครับทุกคน แต่เห็ดนะสิ เห็ดมันจะมีแบบน้ำแข็งป่ะทุกคน อ่ะเห็ดมันจะมีแบบโดนแช่แข็งป่ะ อาจจะไม่มีหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้อะอ่า แล้วก็ตอนนี้นะสวนผมค่อนข้างที่จะรกไปนิดนึงนะครับทุกคน อืม เดี๋ยวค่อยจัดแล้วกัน เดี๋ยวเรานะครับทุกคนหาเห็ดที่ราคาแพงๆแล้วเอาไปขายหน่อยดีกว่านะ เห็ดต้นไหนราคาแพงไหมวันเนี้ย น่าจะต้นนี้ปะ หรือว่าต้นนี้ <laughs> น่าจะไม่มีนะครับทุกคน เราเราไม่มีเรนโบว์เลยเห็ดเรนโบว์ไม่มีเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราเอาเอาองุ่นสักลูกหนึ่งไป เช็คราคาดู เอาลูกเล็กก่อนละกันนี้ ที่มันติดเป็นช็อกโกแลตแล้วก็แช่แข็งด้วยทุกคน หืม เสียดายถ้ามันมีแบบเวทแล้วก็ช็อกด้วยนะ ฟ้าผ่าแบบเนี้ย น่าจะดีนะครับทุกคน เช็คราคาก่อน เจ็ดหมื่นเองเหรอ น้อยไปเปล่า โอ้โห ทุกคน อันนี้เจ็ดหมื่นเองอะ น้อยไป ชุบ อันนี้เรายังเยอะกว่าเลยอะทุกคน เพื่อนๆดู ปุ๊บ เนี่ย อันนี้อย่างเยอะ โอ้โห อันนี้เป็น Frozen Gold Bumble อ่า แปลว่า Bumble มันต้องดีแน่เลยอ่ะทุกคน เนี่ยดูดิ อืม Bumble ดี Bumble ดี ชึบ แล้วเรามีอันนี้ด้วยทุกคนก็คือมีน้องๆ เอฟ ซี เขาให้ผมด้วยอ่ะ เราเช็คราคาอันนี้ดีกว่าทุกคนมันเท่าไหร่อ่ะ อุ๊บ โอ้ ร้อยหกสิบสอง เอ็ม ทุกคน มันราคา ร้อยหกสิบสอง เอ็ม เยอะไปเปล่า ปึ๊บ ขอนับตัวเลขใหม่นะ ขอนับตัวเลขใหม่นะครับ ร้อยหกสิบสอง เอ็ม จริงๆว่ะทุกคน เป็นช็อกโกแลต แล้วก็ฝนตก ฟ้าผ่า ชื่อของมันนะครับ ก็คือ Candy Blossom นั่นเองนะครับทุกคน สิบเอ็ด กิโล โอ้โห โอ้ my god อันนี้ถือว่าดีเลยเนี่ย อยากได้มั้งอ่ะ คือเราไม่มา เอ่อ เรามาไม่ทันช่วงเทศกาล อ่า Candy หรือ เอ็ก Easter egg อะไรประมาณนี้ทุกคน เราไม่ทันนะสิ แย่เลยว่ะ เราเพิ่งมาเล่นอ่ะเนาะ ไม่เป็นไรทุกคน ซึ่งเรามีต้นพริก มีต้น เรามีเกือบทุกต้นแล้วแหละ ยกเว้นต้นเก่าๆนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยเนาะ อุ้ย ต้นพีชนะครับทุกคน ออกลูกเป็นโกลเด้น อ่า ใช้ได้ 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 ตอนนี้อะผมอยากเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงในบ้านผมมากเลยอะเพื่อนๆ ถ้าเราได้เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงในบ้านนะ มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย จริงๆ อุ้ย ต้นเห็ดต้นนี้สูงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ทุกคน เพื่อนๆเขาถืออะไรกันน่ะ อ๋อ โอเค เป็น Tomato Rainbow ทุกคน ขอยังแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมว่าผมจะเก็บเห็ดด้านหลังตรงนี้ดีกว่าทุกคน ขออนุญาตเก็บเห็ดด้านหลังแล้วกันนะ แล้วลองเอาไปขายดูเนาะ อ่า ฮึบ อ่า เก็บเห็ดด้านหลัง อย่าเก็บผิดล่ะ ฮึบ อุ้ย เหมือนจะเก็บผิด โอ้ ทุกคน เผลอไปเก็บอันนี้ ฮะ เผลอไปเก็บ ไม่เป็นไร ฮึบ เอาอีกแล้ว ผมไปเก็บอะไร มัน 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 แป๊บนึงน้อง อย่าเพิ่งให้สิ เก็บเห็ดอยู่ไง อ๋อ มันอยู่ด้านบน โอเค ฮึบ ฮึบ โอเค เห็ด โอเคครับ อุ้ย เฮ้ย ผมไปเก็บอะไรอีกแล้ว โอเค เห็ดครับ เห็ดครับ อ่า ประมาณนี้พอ ประมาณนี้พอทุกคน เดี๋ยวเรารอเห็ดสปาวแล้วเราค่อยวางใหม่ก็ได้นะครับทุกคน อันนี้ไม่แย่มากเนาะ ซึ่งมัสรูมนะครับทุกคนก็เป็นต้นปกติเลยนะ จริง เพราะฉะนั้นเราต้องขายก่อน แต่ว่าก่อนอื่นที่จะขายนะครับ เราขอเช็คราคาอันนี้ก่อนนะ อึ๊บ โอ้ สองหมื่นห้า งั้นขายไปพร้อมกันเลยครับ <laughs> งั้นขายไปพร้อมกันเลย โอ้โห ไป กดขายทั้งหมดครับทุกคน นี่ เอ้า เดี๋ยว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  ทำไมขายไม่ได้ เอ้า เอามันขายไปแล้วเหรอ แล้วเมื่อกี้ผมได้ได้เท่าไหร่อ่ะ เออ มันได้เพิ่มมาสองล้านกว่านั่นแหละ แต่ผมไม่รู้ว่าราคาทั้งหมดว่ามันขายได้เท่าไหร่ มันไม่เห็นขึ้นบอกเลยดิ หรือว่าผมตาฝาดวะทุกคน ผมน่าจะตาฝาดหรือเปล่า ช่างมันเถอะ อย่างน้อยก็ขายไปแล้ว เรามีอยู่ หก เอ็ม แล้วทุกคนตอนนี้ แต่ถ้าเราขายของทั้งหมดในตัวเราน่าจะเยอะกว่านี้นะ จริงๆ อันนี้ที่จริงก็อยากเก็บไว้นะครับทุกคน นี่เป็นช็อก frozen แล้วก็พริกนั่นเองนะครับทุกคนดูดิ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ โอเค อันนี้เขาให้มาน่ะ อันนี้เขาก็ให้ <laughs> เราดูร้านค้าก่อนมีอะไรมาขายบ้างเนี่ย เนี่ย เอาจริงป่ะทุกคน ตอนเนี้ยผมอยากให้ pepper มาขายอีกอะ ไม่ก็ mushroom สองอันนี้เลยครับทุกคน ส่วนอันอื่นก็ยังไม่อยากได้สักเท่าไหร่นะครับทุกคน ใช่ เพราะตอนนี้สวนผมรกมาก ผมว่าผมต้องลบอะไรออกหน่อยแล้วทุกคน ไว้คลิปหน้าแล้วกันค่อยมาจัดบ้านนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ มีของในตัวราคาเท่าไหร่บ้าง สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปในวันนี้นะ ฝากทำการกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นก่อนทุกคน ก่อนจบไปดู gear shop ก่อน เดิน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  อุ้ย อันนี้อีกสี่นาทีนี่ว่า เพสเอ แต่ว่าไม่รอแล้ว วุบ ชุบ อ่าโห ซื้อที่รดน้ำดีกว่า โอเคครับทุกคน บ๊ายบายครับ